ขอบคุณนะคะที่มาส่ง
ผม ขอเข้าห้องน้ำหน่อยได้ไหม
ค่ะ อยู่ฝั่งขวานะคะ
ทำไมไม่ปิดประตู
นี่บ้าปะเนี่ย ไปใส่เสื้อแนวนี้เลยนะ
Why?
นี่ คิดว่าผู้หญิงไทยมันง่ายเหรอ ออกไปเดี๋ยวนี้นะ ไปเลย ออกไปเลยนะ ไม่ต้องกลับมาให้เห็นหน้าอีก เอาไปด้วย
แก้มกับแก้ม I'm sorry กับแก้ม
ทราย โดนแน่ แนะนำให้รู้จักผู้ชายแบบนี้ได้ไงเนี่ย